สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ ตอนนี้เพนก็อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ เอฟ ซี ฝนยังบ่ตกยังบ่เซาตกเลยเนาะค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยค่ะ เอฟ ซี ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ประมาณหกทุ่มตีหนึ่งนี่แหละค่ะ เอฟ ซี <coughs> จนถึงเช้าถึงเที่ยงก็ยังไม่เซาหยุดยังไม่หยุดตกเนาะตกโดนตกแห้งพร้อมเนาะค่ะ เอฟ ซี นะคะชุ่มชื้นต้นไม้ก็เขียวฉ่ำเลยนะคะทางใดฝนตกแน่ค่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกแน่เด้อค่ะอ๋อเป็นจังใดแน่ค่ะเมื่อวานนี้มีผู้ใดโชคดีแด่เนาะมีผู้ใดหมานแด่ค่ะ ขอเสียงแด่เด้อเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่หมานนะคะ เอฟ ซี เสียทุกมื้อเลยช่วงนี้มันบ่ค่อยมีดวงเนาะค่ะสิได้เซาซื้ออีหลีล่ะ <laughs> ตอนนี้คลิปนี้เนาะค่ะ <coughs> เพนก็จะมาเอาแนวทางเนาะฮานอยของอันพี่พหัสของเซียนเชียงใหม่ของเซียนโคราชนะคะ มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะแนวทางทุกๆแนวทางของทุกๆอาจารย์เนาะก็มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ เอฟ ซี เนาะจะเด่นจะซื้ออย่างกับเบาๆในเด้อค่ะเนาะเงินหาอย่างเนาะค่ะ เอฟ ซี ถ้าบ่ถูกมาแล้วคันหมดก็หมดอีหลีเด้อเนาะค่ะ เอฟ ซี บ่แม่นเตือนไผได้เตือนตัวเองนะคะ เอฟ ซี <laughs> ค่ะเอาผู้ใดจะสนใจจะสั่งจองเนาะค่ะบูชาพญาเล็บคุดเนาะก็สั่งจองมาได้เนาะสั่งจองไปแล้วก็จะนำรายชื่อวันเดือนปีเกิดเนาะไปให้ปู่สี่ศูนย์เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เนาะค่ะ เอฟ ซี ส่วนสรรพคุณเข้าไปดูในช่องพี่พหัสได้เลยเนาะเพราะว่าพี่พหัสโฆษณาให้แล้วเนาะอันนี้เพียงแค่เพิ่มเติมให้ที่ว่าเพิ่มเติมให้อ่าที่ว่าอันโทรหาพี่พี่พหัสบ่รับเนาะผู้ใดโทรหาพี่พหัสบ่รับหรือว่าทักไลน์หาเพิ่นเพิ่นบ่ทันอ่านก็ทักมาหาเพิ่นได้เนาะเพราะว่าเพิ่นขับรถแหน่เฮ็ดงานแหน่ถ่ายคลิปแหน่เนาะเพิ่นบ่มีเวลารับสายเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดสองช่องพร้อมเนาะค่ะบ่แม่นช่องเดียวเนาะนั่นก็บ่ค่อยมีเวลาเด้อค่ะเนาะเอาตามนี้ผู้ใดจะสั่งจองครีมแคลเซียมก็สั่งจองมาได้เนาะบ่มีไผอยู่เลยค่ะเฮือนแม่เพราะว่าเพิ่นไป อ่า เที่ยวกับอาเดือนสกาวตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังบ่มาเนาะ เพิ่นบอกเพิ่นไปซื้อกระถางต้นไม้มาปลูกให้เพิ่นเพิ่นสั่งต้นไม้อีหยังมาฮู้นะนะ แต่ว่ายังบ่ได้ไปซื้อกระถางอยู่เนาะอยู่แถวบ้านบงเหนือนี่มันบ่มีกระถางใหญ่เนาะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะได้ชวนพี่ประหัสไปซื้อกระถางมาปลูกต้นไม้ให้ย่าก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่าเอ้าอาบน้ำติวายโปชะโมเลย โปชะโมเลยคำแพง เบิ่งตัวเลขนำกันก่อนเนาะค่ะ กันคำแพงใส่สภาจะทางไทยคำแพงขี้ดื้อให้เบิ่งเนาะ อาบน้ำอยู่เอื่อยเพิ่นอาบน้ำให้นะ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ แล้วเปิดตู้ให้น้องแหน่ บ่มักเขาปิดประตูตันทางเจ้าของ เสียงเพิ่นฮ้องดังเสียงดีว่าซั่นค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชนะคะ เมื่อวานนี้เนาะกะเข้าตัวรูดหนึ่งเนาะคะส่วนตัวจับคู่เพิ่นกะเข้าที่หนึ่งหกเนาะน้อยปกตินะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ของเพิ่นเข้าเนาะ กลับมาเบิ่งต่อของ พี่พหัสค่ะ นี่ค่ะของพี่พหัสเข้าทั้งหนึ่งทั้งสองเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ จับคู่กับเข้าหนึ่งหกปกติเนาะสองสี่น้อย วี ไอ พี เนาะค่ะ นี่ค่ะ ของพี่พหัสเข้าสองน้อยเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดรูดก็จะได้สามน้อยเนาะเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง สองน้อยเนาะแต่ว่าบ่ได้บนล่างเนาะค่ะ รูดหนึ่งเนาะ พี่พหัสได้อยู่ค่ะ เมื่อคืนนี้เพิ่นรูดหนึ่งเพิ่นดีใจแห้งว่าซั่นทั้งตัวเจาะเพิ่นทั้งตัวนั่นเพิ่นพร้อมเพิ่นว่า เนาะ ได้ค่าเลขใหญ่ขึ้นเพิ่นว่า <laughs> นี่ค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดทั้งสองตัวเนาะ ส่วนตัวจับคู่เพิ่นกะ เข้าแค่น้อยปกติน้อยเดียวเนาะ มันจับคู่แค่สองหามาเนาะสองสี่บ่มีนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เอา อันนี้เอาไว้เบิ่งของคลิป นั่นเนาะ เอามาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ ว่าจะได้ตัวใดเนาะ <coughs> ยังบ่เซาเลยค่ะ เอฟ ซี เป็นหวัดนี่ เสียงจะบ่ค่อยปกติเด้อค่ะ นี่ค่ะ เซียนเชียงใหม่เนาะฮานอยวันนี้ให้มาวิ่งรูดสองกับสามนะคะ ตัววิ่งตัวรูดค่ะ เด่นที่สามรองสองเนาะ ค่ะ จับคู่ให้สองสามสองสี่สองหก สองเก้าเนาะ สามสี่สามหกสามแปดสามเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี เน้นที่สองสามแล้วก็สามสี่สองหกแล้วก็สามหกเนาะ เพิ่นเน้นให้สี่คู่คือเก่าเนาะค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะให้มาวิ่งรูดสองกับสามตัววิ่งตัวรูดเน้นที่สามรองสองจับคู่ให้สองสามสองสี่สองหกสองเก้าเนาะแล้วก็สามสี่สามหกสามแปดสามเก้าเนาะค่ะตามนี้เนาะเพิ่นเน้นให้สองสามแล้วก็สามสี่สองหกแล้วก็สามแปดเนาะค่ะ เอฟ ซี ตามนี้เนาะได้ของเซียนเชียงใหม่แล้วค่ะมาต่อของพี่พหัสค่ะนี่ค่ะพี่พหัสมื้อนี้ค่ะเพิ่นให้มาค่ะให้วิ่งรูดหนึ่งกับสองนะคะเด่นที่หนึ่งรองสองเนาะค่ะ เอฟ ซี พี่พหัสให้มาวิ่งรูดหนึ่งกับสองเด่นที่หนึ่งรองสองเนาะส่วนมากเลขพี่พหัสจะเข้าน้อยปกติกับ วี ไอ พี เนาะค่ะมาชอบมาปกติมากกว่าเนาะค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าก็ว่าบ่ได้เนาะเล่นได้ทั้งสามน้อยเนาะสามหกคู่นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี แปดคู่บ่แม่นหกคู่เนาะเล่นได้ทั้งสามน้อยค่ะแต่ว่าให้เลือกเบิ่งดีๆเนาะพี่จ๋าเวลาหน้าเบิ่งดีๆเพราะว่าตัวเลขมันอาจจะมาซับซ้อนกันเนาะค่ะนี่ค่ะจับคู่ให้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดเนาะสองสามสองสี่สองห้าสองแปดค่ะเน้นที่หนึ่งสามแล้วก็สองสามหนึ่งแปดแล้วก็สองแปดเนาะค่ะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางฮานอยของพี่พหัสเนาะวิ่งรูดหนึ่งกับสองค่ะจับคู่ให้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดสองสามสองสี่สองห้าสองแปดค่ะเน้นที่หนึ่งสามสองสามหนึ่งแปดแล้วก็สองแปดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะได้ของพี่พหัสแล้วค่ะมาต่อของเซียนโคราชกันเลยค่ะเซียนโคราชมื้อนี้ค่ะให้มาค่ะวิ่งรูดหนึ่งกับสี่เนาะค่ะเด่นที่หนึ่งร่องสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี เซียนโคราชเนาะตัววิ่งตัวรูดเด่นที่หนึ่งร่องสี่เนาะจับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะสี่ห้าสี่แปดเอ่อสี่ห้าสี่หกแล้วก็สี่แปดสี่เก้าเนาะเน้นที่หนึ่งสี่แล้วก็สี่ห้าหนึ่งแปดแล้วก็สี่แปดเด้อค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยของเซียนโคราชเนาะค่ะวันนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางกันเนาะนี่ค่ะออกมาลูกออกมาเอาน้องออกมาด้วยอาบน้ำบ่มักเขาใส่เสื้อผ้าให้อยากให้แม่เฮ็ดให้เนาะค่ะอยากให้บ่อยากให้เอื้อยแต่งตัวให้อยากให้แม่แต่งตัวให้นะคะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะแนวทางฮานอย
กินนมมา
วันนี้เนาะของสามเซียน
นี
ระหว่างของเซียน่เชียงใหม่ของพี่ประหัสแล้วก็ของเซียนโคราชเนาะค่ะ
แพง
จ้าจ้าลูกจ๋าเอาแคปหน้าจอเอาแล้วบ่ค่ะอาจ้า เป็นอย่างพี่ฝนน่ะ พี่ฝนทำอะไรให้หนู บอกแม่หน่อย เอาพี่ฝนทำอะไรให้หนูคะ กินนมได้เลยโอ้อสอแม่ จ้า ไหนเลขจะออกตัวไหนวันนี้บอกแม่หน่อย ตัวไหนซีน่ะ เอามาซีให้แม่ดูหน่อยสิ ไหน หนูชอบตัวไหนวันนี้ ตัวไหนคะหืมเอาเอาเอาลงมาชี้ให้แม่หน่อย จะชอบตัวไหนฮะพี่หลามักตัวไหนเอามาเบิ่งดู เอามาให้แม่เบิ่งดูเร็วๆคำแพง เบิ่งเขาสังเกตเบิ่งเขาเห็นหยังฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะคำแพงก็บ่สำบายคือกัน แม่ก็บ่สำบายน้ำมูกไหลเนาะค่ะ ให้รักษาสุขภาพกันแด่เด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องขาเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนเนาะค่ะ เอาสุดท้ายแล้วเพิ่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะ ให้ทุกๆท่านทั้งผู้ให้และผู้รับจงมีสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกเอาออกมาลูก ขวดนมนะมันสิเหียใส่นั่นของพ่อมา มาเร็ว จ้าของพ่อบ่เล่นเด้อทุจ้าเร็ว ปู่สิให้เออเก็บไว้ เก็บไว้ให้ปู่เร็ว เดี๋ยวพ่อจะตีนะของปู่นะนะ ของปู่นะ เก็บไว้เร็วปู่จะดุหนูนะทุจ้าปู่เร็ว จ้า มา เออ จ้า เก่งมาก โอ้ยไหวพร้อมเนาะค่ะ